ทั้งศาลฎีกา ทั้งศาลปกครองสูงสุด มันจะไปช่องทางไหนก็ตาม ออกมาตัดสินคดีเรียบร้อยว่าเป็นที่ดินของการรถไฟ
ครับ
ศาลไม่เคยบอกเลยว่า ให้การรถไฟไปเพิกถอนโฉนดคนอื่นที่มาออกซ้ำซ้อน
อืม
มาออกทับ
ครับ
แต่กลายเป็นฝ่ายบริหาร โดยกรมที่ดินบอกว่า โอ้ เราจะต้องหาทางในการที่จะไปเพิกถอนโฉนด เพราะฉะนั้นการรถไฟต้องมาพิสูจน์ว่าสิทธิ์ของตัวเองอยู่ตรงไหน
เอ้า ก็เมื่อศาลท่านวินิจฉัยแล้วว่าเป็นของการรถไฟมันก็ต้องเป็นของการรถไฟไม่ว่าอะไรที่จะมาก่อซ้อนทีหลังทั้งหมดเนี่ยมันก็ต้องถือเป็นโมฆะไปทั้งหมด
ถูก
เราให้เป็นของการรถไฟไป
ถูก
เลยสิอาจารย์
ถ้างั้นฝ่ายบริหารควรทำไง
ก็ก็
ไล่สิครับ ไล่รื้อสิครับ สนามกีฬาก็ดี อะไรก็ดีเนี่ย
เออ
ถ้าพูดถึงในหลักการทางกฎหมายแล้ว เจ้าของที่ดินที่ศาลตัดสินว่าเป็นเจ้าของที่ดินก็สามารถจะไล่ผู้บุกรุกออกได้ใช่ไหม
ครับ แล้วการรถไฟก็ต้องไปจัดการเรื่องนี้ซะ
ถูก